ถ้าคองเช็ดมาหากูอะแล้วต้องลุกให้กูแล้วบอกยัดกูทนาย
ผมถามทางพี่ยิ้มก่อน พี่ยิ้มเรื่องราวเป็นยังไงพี่ยิ้มไปสัมพันธ์ไปเกี่ยวพันกับทนายรักษ์ได้ยังไงจุดเริ่มต้นแรกคืออะไรฮะ
จุดเริ่มต้นแรกก็คือดูรายการช่องหนึ่งรายการดังช่องหนึ่งนะคะ
โหนกระแส
ใช่ค่ะ แล้วก็วันที่ดูอ่ะคือได้ดูวันที่น้องผู้หญิงเขามาออกรายการกับทนายรักษ์
ครับ
นะคะเสร็จแล้วอ่ะก็ได้ดูคอมเมนต์ก็คือมีคนแบบ
ทัวร์ลงทนาย
คอมเมนต์ทัวร์ลงทนายเสร็จแล้วเราก็นั่งฟังไปเรื่อยๆจนกระทั่งที่ว่า น้องผู้หญิงอ่ะเขาเหมือนจะร้องไห้แล้วเขาก็เอาหลักฐานออกมากลางแต่เหมือนกับว่าทางฝั่งทนายเขาไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยแล้วก็มีการคอมเมนต์กันว่าใครนอกช่างโชคดีส่วนพี่ยิ้มอ่ะก็ได้คอมเมนต์ไปตอบว่าได้คอมเมนต์ไปจริงๆคอมเมนต์ว่า
ครับ เอาคำไม่หยาบนะพี่นะเอาออกอากาศได้นะผมต้องห้ามปรามก่อน
ไม่ค่ะได้ค่ะ ถ้าได้ผู้ชายคนนี้ไปเป็นสามี ชะตากี่ขาด
โอ้โห
ค่ะ คือคอมเมนต์แรกเลยที่คอมเมนต์ในรายการโหนกระแส
คืออันนี้
ค่ะอันนี้
ถ้าได้ผู้ชายคนนี้ไปเป็นสามีชะตา
กี่ค่ะ
จุดๆขาด
ถูกต้องค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีการกดไลค์กันแล้วก็คอมเมนต์กันอีกเขาก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติว่าเหลือเขาแค่คนเดียวผู้หญิงจะเอาไหมพี่ยิ้มก็ได้คอมเมนต์อีกว่า ยอมถอดเสื้อผ้าแล้วปีนขึ้นเสาไฟฟ้าลูดลงมาดีกว่าค่ะประมาณนี้ค่ะแล้วก็
แล้วรายการเขาก็จบไป
ใช่รายการก็จบไป
ก็ไม่น่าจะมีอะไรนี่ก็โหนกระแสก็จบไป
ถูกต้องค่ะก็จบไปก็ไม่มีอะไร
แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะเหมือนกับว่าเขาไปไลฟ์สด เหมือนประมาณว่า พูดแบบว่า ตัวเองยิ่งใหญ่ตัวเองทำอะไรก็ได้ตัวเองเป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยพี่ยิ้มก็เลยได้ทักห้องแชทเข้าไปพี่ยิ้มเป็นคนทักค่ะ
หมายถึงว่าทักเข้าไปในแชท
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะพี่ยิ้มเป็นคนทัก
Messenger อย่างเงี้ยเหรอฮะ อันนี้เดี๋ยวตอนโหนกระแสเนี่ยคือคอมเมนต์ในไลฟ์
ถูกต้องค่ะ
แต่อันเนี้ยเขาไลฟ์แต่ไม่ได้ทักในไลฟ์นะ
ค่ะ ทักในไลฟ์ด้วยคือคอมเมนต์ในไลฟ์เขาด้วยคอมเมนต์ในไลฟ์ด้วยอันนี้ยอมรับเลยค่ะ
อ๋อทักในไลฟ์ด้วย คอมเมนต์ว่าอะไรจำได้ไหม
คอมเมนต์ก็คือคอมเมนต์ว่าเหนื่อยไหมเมื่อไหร่จะหยุดอันนี้สัตว์แน่ใจนะว่าทนายหรือสะ
จุด
จุดๆค่ะ
อ๋ออันนี้คอมเมนต์ก่อนในไลฟ์
อันนี้ยอมรับ ถูกต้องค่ะ
แล้วเขาอ่านคอมเมนต์พี่ไหม
อ่านค่ะอ่านแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ไลฟ์เหมือนกับไลฟ์ด่าไลฟ์กระแทกกระทันทุกวี่ทุกวันจนกระทั่งพี่ยิ้มก็เลยได้เข้าไปในห้องแชทเขา
อ่านด้วย
บอกว่า เป็นถึงทนายทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมไม่เงียบมั่งอะไรมั่งตามที่เขา ส่งให้ดูเลยอะค่ะตามนั้นเลยค่ะอันนั้นคือแชทพี่ยิ้มค่ะ
อันนี้ยอมรับ
ยอมรับค่ะ
ว่าเราเนี่ยทักเขาไปก่อนจริง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เหมือนลักษณะเหมือนไปตำหนิต่อว่าจริง
ถูกต้องค่ะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมฮะอันนี้คือที่พี่ยิ้มทักไปก่อนถูกไหม
ถู กต้องค่ะ
ถามจริงสอบทนายที่ไหนมา
ถูกต้องค่ะ
อยู่พรือคนด่าทั้งประเทศ
ถูกต้องค่ะ
นิ่งๆบ้างนะอะไรโพสต์ทั้งวันเพื่อนขำกันทั้งประเทศแล้วพอทักไปปุ๊บก็เกิดการโต้ตอบกันถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วมันไปบานปลายถึงขั้นไปเรื่องอวัยวะเพศเรื่องฟ้องหมิ่นประมาทได้ยังไงเอามุมพี่ยิ้มก่อน
มุมพี่ยิ้มนะคะมันจะมีช่วงที่ว่าใกล้ๆใกล้ๆจะจบที่ว่ามันจะจบแล้วอะค่ะมันจะถูกต้องค่ะคุยกันไปเรื่อยๆอยู่ๆเขาก็บอกว่า
ที่คุยกันไปเรื่อยๆ
เขาอะเป็นทนาย ค่าตัวหลักเจ็ดหลักเจ็ดค่ะ7
7 หลัก
หลักอันนั้นแหละค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาสามารถจะทำอะไรกับใครก็ได้
อ๋ออันนี้
เพราะคนภูเก็ตถูกต้องค่ะตามนี้เลยค่ะ แล้วก็เขาก็ไปไลฟ์สดแบบนี้เหมือนกันในไลฟ์สดเขาที่เขาไปไลฟ์เขาเป็นทนายค่าตัว7 หลัก ใครอย่ามาเล่นกับผมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ผมแค่สั่งให้ไปอุ้มใครก็ได้
ถูกต้องค่ะ
มีทีมงาน
ถูกต้องค่ะ
และประโยคสุดท้ายนี่คืออะไร ขอ
ขอดูกี่ค่ะ
ของพี่นะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะพี่ยิ้มใช้รูปโปรไฟล์คือรูปสมัย10 ปีที่แล้วเขาเข้าใจว่าพี่ยิ้มไปเอารูปคนอื่นมาใส่
อ๋อแต่รูปตัวเอง
เป็นรูปตัวเองค่ะตอนผมยาวถูกต้องค่ะ
แต่รูปเก่า สมัยสาวๆอ๋อ
ถูกต้องค่ะ
พี่ยิ้มแกสวยสมัยก่อน
ก็เด็กก็คมเข้มนะถูกไหม แล้วเขาเข้าใจว่าพี่ยิ้มไปเอารูปคนอื่นมา
ถูกต้องค่ะ
หรือเขาเข้าใจว่าเป็นพี่นั่นแหละแต่เอารูป
เขาไม่เข้าใจว่าเป็นพี่ยิ้มค่ะเขาเข้าใจว่าเป็นเฟซอวตาร
อ๋อแต่เรายืนยันว่า
เป็นเฟซจริงๆใช้อยู่เฟซเดียวแล้วก็เล่นอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
แล้วพอเมื่อกี้ถึงขั้นว่าจะขอดูอะไรกันแล้ว
ค่ะ
แล้วมันยังไงต่อฮะ
ก็มีก็พี่ยิ้มก็สวนกลับพี่ยิ้มก็บอกว่าก็ตามนั้นเลยอะตามในที่ใช่ค่ะก็คือมันจะอาจจะพูดออกอากาศไม่ได้
ในแชทใช่ไหม เอาอาการไม่ได้แล้วมีการโทรด้วย
ใช่ค่ะเขาโทรมาด้วยนะคะ
อันนี้ใครโทรหาใครเขาโทรมา
ทางเขาโทรมาค่ะ
อ๋อแล้วพี่ไม่ได้รับ
ไม่รับค่ะเพราะไม่รู้จะรับทำไม
อ๋อ นี่โทรมาหาจุดจุดจุด
ค่ะ
ไอ้จุดจุดจุด
ถูกต้องค่ะ
อ๋อมีอีกไหมฮะต่อเลยฮะ ต่อเลยฮะเราเพลไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยฮะถ้าไม่ตกลงผมจะแจ้งความวันนี้รอรับหมายได้เลยเรียกค่าเสียหาย 300,000 ถ้าไม่อยากให้ผมแจ้งกราบขอโทษหรือมาหาผมเป็นเมียผม น้องสาวหมายถึงพี่ยิ้มเพราะตอนนั้นโปรไฟล์เด็ก
ใช่ค่ะ โปรไฟล์ยังค่ะ10 ปีที่แล้ว
อ๋อน้องสาวไม่มีทางเลือกมีแค่2ทางให้เลือกผมให้โอกาสคนเสมอพี่ยิ้มอันนี้ยืนยันแชทเอง
ถูกต้องค่ะ
เหนื่อยกับคนแบบจุดๆไม่รู้จะพูดหรือด่าแบบไหนดี
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
อันนี้เราพิมพ์
พิมพ์ค่ะ ค่ะ
คุณหน้าตาดีผมมีเงินเยอะคิดจะเล่นกับผมไปถามคนภูเก็ตก่อนมีแต่คนรักผมรองสสอัยการมือปืนผมสั่งเก็บมาเยอะพี่ยิ้มบอกไม่เคยเกลียดใครเท่ามึงมาก่อน อ๋ออะไรไงฮะอันนี้คือเว้นช่วงไปแล้วเที่ยงคืนครึ่งเขาส่งมาใหม่หรือยังไง
ถูกต้องค่ะมันจะมีช่วงที่ว่าบางทีหายไป3 วันแล้วก็เช็ดมาใหม่บางทีก็หายไปแต่มันจะมีการคุยต่อเนื่องกันอยู่
อ๋อตกลง Facebook นี้ที่คุยกับคุณยิ้มเนี่ย Facebook ทนายรักษ์จริงไหม
ตอนนี้นะครับขอกราบเรียนกับทางพิธีกรรายการนะครับ ว่ามีคนนะครับทำ Facebook ของผมขึ้นมาปลอมไม่ต่ำกว่า 10-20 เพจ Facebook นะครับ
ครับ
รวมถึงเพจด้วย ทีนี้บทสนทนาที่ออกมานั้นไม่รู้ว่ามาจาก Facebook หรือว่าช่องทางแชทอันอื่นนะครับ
ครับสรุปแล้วเนี่ยทนายกำลังจะบอกว่าที่เมื่อกี้คุณยิ้มเล่าเนี่ยไอ้เรื่องที่บอกว่า ขอมาเป็นเมียขอดูอวัยวะเพศเนี่ยใช่ทนายไหม
ไม่มีครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับ
เอาเรื่องแชทให้จบก่อนเรื่องแชทเนี่ยทางเนี้ย เขาบอกว่ามันมีภาพลับด้วยนะทนาย มีรูปเปลือยกาย
ผมนะครับถ้าไม่ใช่ภรรยาผมไม่ส่ง
เหรอ
ผมส่งแต่ว่าผมส่งเฉพาะแฟนผมครับ
เอา เรามีไหม
มีค่ะ
เห็นเลยไหม
ก็เห็นค่ะ
แล้ว ดูสิครับว่าอวัยวะนั้นนะมันเหมือนกับที่เขาหลุดไปไหมในอินเทอร์เน็ตนะครับดูก่อนว่าเหมือน
มี
เนี่ยเดี๋
กันไหม
สองภาพ
ยวเนี่ยทนายรูปนี้ใช่ทนายไหมเนี่ย
รูปผมครับคุยคอกับแฟนผมครับ
อันนี้ทนายคอกับแฟนทนาย
ใช่ครับ
จำได้ไหมว่าส่งให้คนอื่นหรือเปล่า
และผมจะมีได้ไงเพราะเขาเป็นคนแคปครับแฟนผมเป็นคนแคป
อ๋ออ้าว
ผมไม่ได้เป็นคนแคปนะครับ
พี่ยิ้มขอพูดหน่อยได้ไหม
แป๊บนึงอ่ะพี่ยิ้มเชิญ
งั้นขอถามหน่อยนะคะ
ผมไม่คุยครับไม่ต้องคุยกับผมบอกรายการไปแล้วว่าจะไม่คุยด้วย
ขอถามหน่อย คุณตอบตามความเป็นจริงถ้าคุณบอกว่าแฟนคุณแคปทำไมหน้าจอแฟนคุณถึงเล็กแล้วของคุณทำไมหน้าจอใหญ่การแคปเนี่ยคุณต้องเป็นคนแคปเพราะหน้าจอของคุณใหญ่แล้วของแฟนคุณเล็ก อ่ะคุณตอบหน่อยค่ะคุณทนาย
เอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถามแทนเอาอย่างนี้ทนายยืนยันว่าการที่ทนายจะถ่ายหรือวิดีโอคอลอะไรกันแบบนี้ทำกับแฟนคนเดียวถูกไหม
เป็นหลายคนครับ
แฟนหลายคนอันนั้นนะกี่คนนะตอนนี้10เท่าไหร่
ไม่หายไปหมดแล้วครับตอนนี้วิ่งหายหมดแล้ว
อ๋อ หายหมดแล้วนะเหลือกี่คนอะตอนนี้เหลือกี่คน
ก็พอมีบ้างครับ
อ๋อพอมีบ้างนะ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวของคนเดียวคนเดียวครับ
อ๋อเห ลือคนสองคนไม่แล้วอย่างนั้นเนี่ยทางนี้เขาจะมีรูปได้ยังไงผมถามทนายแค่นี้เขาจะมีรูปหลุด
แล้วผมถามพี่ตรงๆนะครับว่าถ้าพี่มีภาพหลุดซึ่งเป็นภาพอนาจารพี่จะส่งให้คนนอกไหม เป็นภาพอนาจารของเองซึ่งผมฟ้องคดีนะครับคดีนี้ผมฟ้องแล้วภาพเมื่อกี้ผมฟ้องคดีนะครับ ว่าคุณไปแคปภาพผมแล้วก็ปล่อยลงไปในระบบออนไลน์นะครับผ่านเพจเถื่อนผ่านเพจอวตารนะครับ
อ๋อ
เพจชื่อผมด้วยนะเป็น Facebook ปลอมของผมเองนะครับคุยเข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook ผมเป็น Facebook ปลอมของผมเองมาคุยกับผมใน Facebook ผมอะครับงงมากเลย
อ๋อคือทนายกำลัง
มันปลอมถึงขนาดนั้นมันปลอมตัดต่อเนียนมากไอ้พวกนี้มันเก่ง
ผมถามพี่ยิ้มพี่ยิ้มได้รูปนี้มาได้ยังไงอ่ะ
มาจากเขาอะค่ะส่งมาทางห้องแชทอะค่ะ
เหรอคุยอะไรกันมันถึงมาเป็นรูป
ค่ะ มัน
คุณ
นั้นได้
ก็คุยมาจากอันนี้แหละค่ะต่อเนื่องมาจากอันนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวผมขอบันทึกหน้าจอหน่อยคุณยืนยันนะครับว่า
อ่ะ
คุณยืนยันนะครับว่าผมส่งเข้าไปทางช่องแชทซึ่งแชทผมไม่มีทางที่จะส่งภาพตัวเองไปให้ใครดูในการเพราะผมก็อาย
ไม่ได้มีแค่ภาพนี้นะคะ
ไม่เป็นไรแป๊บนึงทนายอ่ะ
ไม่ได้มีแค่ภาพนี้นะมีภาพนั่งด้วยค่ะแต่ว่าบังเอิญโทรศัพท์อะของพี่ยิ้มไวรัสมันลงมันก็เลยแคปภาพนั่งไม่ได้
แสดงให้เห็นว่านะครับผมขอบันทึกภาพวันนี้นะว่าแสดงให้เห็นว่าคนที่คุยกับคุณผ่านแอปพลิเคชันนะไม่ใช่ผมเพราะผมไม่มีทางส่งรูปตัวเองให้ใครดูเด็ดขาด
อ๋อ
ผมก็อาย
อ่ะ
พี่ยิ้มขอถามนิดนึงนะคะ ข้อความตรงนี้ทำไมถึงถูกลบออกไปอะคะ
ทางคุณยิ้มเนี่ยเขาถามว่าไอ้ข้อความที่มันหายไปเนี่ย คืออะไรฮะทนายไอ้ข้อความที่ถูกซ่อนไว้
ศาลรับฟ้องหมดทุกเรื่องผมพิมพ์คำว่ารับฟ้องผิด
อ๋อก็เลยแก้ไขคำว่ารับฟ้องอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ผมก็พิมพ์ผิดอีกก็พิมพ์ผิดใหม่ก็พิมพ์ผิดอีกก็มันคุยกันเรื่องฟ้องครับไม่ได้คุยกันเรื่องล่อแหลม
สรุปแล้วเนี่ยเรื่องแชทเนี่ยทนายจะบอกว่าที่คุยกับคุณยิ้มเนี่ย มีจริงก็มี ไอ้ที่คุยลามกข่มขู่
จริงก็มีปลอมก็มีสลับกันครับสลับกัน
ใช่ไหม สลับกันก็ไปพิสูจน์กันนะฝั่งคุณยิ้มผมให้คุณยิ้มยืนยัน
ค่ะ
มันคือแชทเดียวกัน
แชทเดียวกันค่ะห้องแชทเดียวกันเลยค่ะ
เฟซ ห้องแชทเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ
มีการปริ้นมาแล้วเอามาแปะตัดแปะหรือทำ
ทำไม่เป็นค่ะพี่ยิ้มจบเรียนน้อยทำพวกนี้ไม่เป็นเลยค่ะบอกเลยว่าทำไม่เป็นแรงเป็นภาษาใต้บ้านเรานะการกระทำของผู้ชายคนนึงหรือของไม่ว่าจะเป็นของใครถ้าทำแล้วต้องกล้ายอมรับในสิ่งที่ทำอย่าแท้อย่าบิดเบือนความเป็นจริงเพราะทุกอย่างอ่ะมันรู้กันอยู่ว่าคุณหรือฉันทำหรือไม่ทำพูดหรือไม่พูดพิมพ์หรือไม่พิมพ์ เอาความเป็นจริงออกมาต่อสู้กันค่ะ
โอเคดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ